ก็อยู่ภายในงานแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเจอดาราคนแรกแล้วค่ะ กับพี่ชายชาตโยดมค่ะ สวัสดีค่ะ
คนแรกเลยเหรอคะ
คนแรกเลยค่ะ
เดินเข้ามาในงานนี่ไม่เจอใครเลย
ไม่เจอเลยค่ะ พี่ชายคนแรกเลยค่ะ ดีใจมากๆเลย
ทำไมครับไม่มีใครเข้ามางานหรือว่าอะไรครับ
สงสัยหลงเข้ามาไหมคะ
อันนั้นน่ะสิ
ค่ะพี่ชายวันนี้พี่ชายทำอะไรบ้างคะ
วันนี้เนี่ยฮะก็เดินไปเดินมาค่ะ <laughs> อ๋อเมื่อกี้ลงไปเล่นเกมแล้วไปเล่นเก้าอี้ดนตรีกับกับคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ แล้วมีอะไรมาเตรียมให้แฟนๆบ้างคะ
อ๋อไม่มีค่ะ <laughs> มาแต่ตัวเลยค่ะ กระจายมาเต็มร้อย
เราเรารู้สึกยังไงบ้างคะเห็นแฟนๆมาค่อนข้างขนาดเนี้ยค่ะ
ชื่นใจอ่ะแล้วก็ดีใจนะจริงๆแล้วแบบวันนี้น่าจะบอกว่าร้อนที่สุดวันหนึ่งในในรอบปีของของเมืองไทยเลยแต่ว่าทุกคนมากันด้วยใจจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกกันให้มากๆแล้วมีความสุขกับทุกๆอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ให้จริง
ค่ะถ้าไงก็ตอนนี้ขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะ ให้พี่ชายไปพักผ่อนก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆสัมภาษณ์เหมือนกัน